อะไรมาส่งไว้แต่เช้า กลับมาจากในเมือง ลักษณะเหมือนดุมล้อ พอจะรู้แล้วว่าของใคร ไปตามหาเจ้าของกันครับ อยู่ไหนก่อน อยู่ไหมเนี่ย <laughs> อะไรอีกเนี่ย
โอ้
<laughs> อะไรเนี่ย
ว้าตายแล้ว ความลับมันมีในโลก
<laughs> เอาอีกแล
อะไรเนี่ย
้ ว
คนส่งไม่เห็นโทรมา
เห็นวางอยู่หน้าบ้าน
โอ้ยตายห่าแล้ว
ป้า เห็นกล่องปุ๊บไม่ต้องสืบเลย ผู้เดียวเท่านั้น
ของเล่นใหม่ของเล่นใหม่ ตายแล้วความลับมันมีในโลกจริงๆมาใส่
ใส่คันไหนเนี่ย
Sonic ไง
โซนิก
อ่าฮะ
ครบหรือยังดีวะ
อ่ายังขาดอยู่อีก สี่ชิ้น
สี่ชิ้น
อ่าขาดอยู่สี่ชิ้นกำลังกำลัง
ขาด ขาดอีกสี่ชิ้นนี่ขาดทั้งคันแล้วนะ
กำลังแต่ว่ามันชิ้นเล็กๆชิ้นเล็กๆอ่า
อันนี้ดุมล้อ
มันจุ่มล้อ โอ้มันเป็นแบบไหน อันนี้เป็นการสั่งทำพิเศษ
ปั๊บไปดูซิ
โอ้โห
ไอ้สั่งทำเลยเหรอ
สั่งทำเลย
เหี้ย แย่ของแน่
อุตส่าห์ปิดไม่ให้ใครเห็นนะไม่ให้ใครรู้นะโอ้ตายแล้ว ผมส่งหนอคน ผมรับถูกเปิดเผย
ขนส่งมาส่งบ่อยจนจำได้หลังหลังๆนี่ไม่โทรบอกแล้วนะ
ไม่โทรบอกแล้วใช่ไหม
แล้วไม่ไม่มีเก็บตังค์ด้วยนะ
ใช่เลยเพราะเราไอ้นี่ไปแล้วไง้
ไอ นี่กึ่งดำด้วย อันนี้ล้อหน้าใช่ไหม
ใช่ทางล้อหน้านี่ล้อหลัง
อยากเห็นแบบเต็มลำแล้วเนี่ย
อ่ารอสักครู่นะ
เดี๋ยวนี้ มีดุมหลังอะ เช็คของอะเช็คของ
ที่สอง
เช็คของไปในตัว
แพ็คดีมาก
เปิดมาเป็นดุมหน้าสองอันเรียบร้อย
ฮาเลยนะ แต่หรอกล่องใหญ่ขนาดนี้ แพ็คมาอย่างดีอ่ะ ทำไมขยันติดคลิปขนาดนี้
โอ้ ไอ้นี่ไงกันไอ้ ฝนตกใส่เปียก
เปียกนะ
ล่าสุดนี่ของอะไรที่มาส่งเป็นกล่องนะเปียกหมดเลยอ่ะ
ดูอ่ะ
โอ้กี่รอบกี่รอบดีกว่า
โอ้ยังไม่หมดอีก
ยังไม่หมดดิ
โอ
ป้าบ้ ได้ เย็ด ดี
อย่า สวยงามตามท้องเรื่อง
เอาว่า แจ่มเลย เจาะรูด้วย อือหือ มาว่ะ ดุมหน้า ดุมหน้ามันเจาะตรงกลางไม่ได้ใช่ไหม
อ่ามัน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 เปราะบางไง
อ๋อ
ถามว่าเจาะได้ไหมเจาะได้แต่ว่ามันเปราะบางมันไม่น่าเอาแบบแข็งแรงดีกว่า
อันนี้มันมีตุ้มๆนะ
ใช่แล้วเราก็ย่นย่นลงแล้วนี่
อ๋
อ่าปกติรูมันขนาดนี้ใช่ไหม
อ อ่า
อ่ารูซี่ลวดอยู่ตรงนี้ถูกไหม
อ่า
อ่าเนี่ยเราย่นลงมาอีก
เอ๊ะ
ย่น
ย่นลงมา
ใช่
ไล่เบาไล่เบา
ไล่เบา ย่นอีก
จบที่วิบากจะฮาให้ดู
<laughs> ไม่ได้ แหม
เดี๋ยวสักพักหนึ่งอ่าล้อหนามมาส่ง
ว้ายตายเลย
ไม่ใช่ฮะ โอ้โห
แหม
รอดูนะ เอฟ ซี รอดูว่าประกอบเสร็จแล้วจะงดงามและสวยงามแค่ไหนฮะ
ใช่
Honda Sonic ฮะของพ่อบ้านนะ นี่ฮะ ยอด